สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในหมวดของหัวข้อที่ 4สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำ คงพอจะทราบนะคะ หัวข้อที่ 4 นะคะก็คือ ดวงปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งนะคะสำหรับ ท่านสมาชิกใหม่ดูไปก็เข้าใจนะคะ สำหรับในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีกุมภ์ นะคะ ในเรื่องของหัวข้อที่4นี่แหละปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง นะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ไม่มีปัญหาหรือท่านที่เข้ามาชมนะ มาดูเพื่อเป็นแนวทางไปนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปปัญหาล้วนๆนะคะ มันก็คงไม่ใช่เรื่องแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แต่บางท่านอาจจะไม่มีปัญหามากนะบางท่านอาจจะมีปัญหาน้อยหรือมีปัญหามากน้อยก็แล้วแต่นะคะ เราก็มาดูกันในคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ สำหรับดวงเกี่ยวกับ ดวงทั่วไปนะคะหรือว่าดวงเกี่ยวกับความรักนะ ข้อ2ข้อ3นะคะก็ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะก็คืออยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับท่านสมาชิกก็ที่ติดตามกันก็คงเช็คไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ไม่แน่นอนนะคะ แต่เกิดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณไม่รู้ว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่เนี่ยนะ คุณยึดชาวกุมได้เลยนะคะไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะคะ นะ สำหรับชาวกุมนะคะในช่วงที่เปิดดูนะ คุณจะเปิดดูช่วงไหนคุณก็เช็ค ได้เลยนะคะไปประมาณมิถุนากรกฎาจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราจะไม่ทำนายบ่อยๆนะคะเราจะทำนายช่วงครึ่งปีแรกก็แล้วกันนะคะ ชาวกุมนะคะ มาดูซิเป็นยังไงบ้างปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งงานเงิน ขัดแย้งความรักหรือการไปติดต่อกับหน่วยงานต่างๆที่คุณ ไปติดต่อไว้นะมันมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆแล้วชาวกุมนะ ถ้าดูแล้วนะคะคนที่รู้จักชาวกุมดีนะเขาจะเป็นคนที่นิสัยใจคอดีมากๆเป็นคนที่มีความสุภาพเรียบร้อยพูดจาดีไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะชาวกุมเนี่ยดูแล้วนะ เป็นคนที่มองคือ มองไปทางนี้คือ มองโลกในแง่ดีก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่ให้อภัยคนนะถ้าไม่นั่นจริงๆชาวกุมจะไม่ผูกใจเจ็บกับใคร แต่ความคิดของเขานี่แหวกแนวมากเลยเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้นะ ความคิดความอ่านเนี่ย คือ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาความคิดหรือแนวคิดของชาวกุมเนี่ยนะ คนที่คบกับชาวกุมนะดูไม่ยากชาวกุมจะเป็นคนที่แต่งตัวดีนะโดยเฉพาะช่วงนี้แต่งตัวดีพูดจาดีไพเราะ นะคะพูดจาดีไพเราะสถานการณ์ของชาวกุมรู้สึกจะไม่สนใจกับปัญหาเท่าไหร่นะ มีก็มีไปแก้ไขไปฉันก็อยู่ของฉันอย่างเงี้ยนะ ใช้ความเขาเรียกว่ามีความฉลาดนะ ช่วงนี้ปัญหาของชาวกุมเป็นในลักษณะของคือ ใช้ความฉลาดทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามปวดหัวหรือเครียดได้นะ คือการนิ่งลึกของชาวกุมช่วงนี้นะ จะเป็นในลักษณะของใจเย็นคอยเวลาอันเหมาะสมเหมือนกับ คอยเวลาที่จะลุกคาดอะไรประมาณนี้คอยที่จะประกบ นะปัญหานะคะ นะ เหมือนกับคอยเวลานะอันดีนะที่จะจัดการกับปัญหานั้นนะคะ อย่างใจจดใจจ่อหรืออย่างใจเย็นก็ได้นะนิ่งๆลึกๆทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามนี้เครียดนะเครียดหลายอย่างเครียด เหมือนกับดูโดนหักหลังโดน หักหลังทรยศหักหลังโดนแบบ มีปัญหากระทบ หนักนะคะฝ่ายตรงกันข้ามบอกได้เลยพลังอ่อนมาก พลังอ่อนกว่าชาวกุมมาก นะคะเพราะฉะนั้นต้องชาร์จแบต <laughs> นะฝ่ายตรงกันข้ามเริ่มชาร์จแบตแล้วนะคะอ่อนมากเลยทำอะไรอ่ะนะคะ เหมือนกับคิด อ่านอะไรมันไม่ bright มันไม่ work ทำอะไรก็ไม่กระตือไม่กระเตื้องอ่ะ นะ มันเป็นในลักษณะของความขัดแย้งกันในลักษณะที่ เอาแน่นอนไม่ได้ดูไม่ออกอ่ะ เอาไงอ่ะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหงุดหงิด นะหรือเป็นในลักษณะที่แบบ ยื่นข้อเสนออะไร ข้อโต้แย้งของชาวกุมเนี่ย มันรู้สึกว่าแหวกแนวอ่ะ มันเป็นลักษณะของ มีเรื่องใหม่ๆมีเขาเรียกว่า ข้อต่อรองหรือข้อโต้แย้ง ที่ยื่นต่อกันเนี่ยถือหรือมาพูดต่อกันเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามหงุดหงิดเหมือนกับท้าทายอ่ะ เหมือนกับท้าทายแล้วก็ไม่ มันทำอะไรก็ไม่สะดวกนะในความขัดแย้งนะคะเพราะว่าชาวกุมก็ดูชั้นเชิงอยู่เหมือนกันดูชั้นเชิงฝ่ายตรงกันข้ามเหมือนกัน นะ กับการที่แบบยื่นข้อเสนออะไรไปอ่ะทำให้เขาเครียดนะแต่ชาวกุมรู้สึกว่านิ่งลึกอ่ะดูไม่ออกอ่ะทำให้ ฝ่ายตรงกันข้ามดูไม่ออกนะ แล้วก็พลัง รู้สึกว่าพลังของการโดดเดี่ยวพลังของการที่ อ่อนกว่าชาวกุมแต่ว่าไม่โต้ตอบ เหมือนกับว่าไม่รู้แล้วแต่คุณจะเอายังไงประมาณนี้นะคะยอมก็ได้นะเครียดนะ มันเป็นอย่างนั้น นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าชาวกุมจะ ไม่เหน็ดเหนื่อยนะ คุณก็ดูเขายากเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเขาเครียดกับสิ่งที่คุณทำอ่ะ ประมาณนั้นน่ะกับความคิดความอ่านของคุณกับการโต้ตอบของคุณน่ะทำให้เขาเอาไปเครียดแต่ตัวคุณเหมือนกับ ใช้ความฉลาดนิ่งลึกอะทำให้เขาดูไม่ออกแต่จริงๆแล้วคุณก็มีความเครียดไม่น้อยเหมือนกัน นะคะ ในความขัดแย้งเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของงานไปเลยนะความขัดแย้งในลักษณะของงานเนี่ยแหละ มันเป็นในลักษณะหรือคู่แข่งทางการตลาดก็เหมือนกันหรือการลงทุนก็ตามเนี่ยเป็นคู่แข่ง เขาดูคุณไม่ออกนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรต่างคนก็ต่าง นะ ทำไปนะคะกับกิจการหรือธุรกิจต่างๆแต่ว่า มันมีเรื่องราวที่มันรู้สึกว่า ทำให้ชาวกุมหนักใจเหมือนกันในลักษณะที่แบบ ดูไม่ออกในลักษณะที่แบบมันเหมือนกับสลับซับซ้อนนะหรือการกักงานในบางท่านที่เข้าไปทำงานใหม่หรือไม่มีการสอนงานหรือสอนไม่หมดเนี่ยหรือใช้แบบ ในระบบบริษัทในบางท่านเนี่ยอาจจะใช้แบบกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากเลยช่วงนี้ นะคะ กฎเกณฑ์เข้มงวดมากเลยในช่วงนี้นะลักษณะของงาน ในบางท่านนะคะ มันทำให้ชาวกุมเนี่ยรู้สึกว่า นะคิดที่จะ แก้ปัญหาตรงจุดนี้ไปโต้แย้งในลักษณะที่แบบ เขาอาจจะรับเงื่อนไขนั้นไม่ได้มันรู้สึก ใช้ เขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาโดยที่ ไม่ทันชาวกุม ประมาณนั้นก็ได้คิดไม่ทันชาวกุมว่าจะใช้วิธีการอย่างนี้แก้ไขปัญหาในลักษณะของระบบงานนะคะอันนี้ระบบงาน นะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้บังคับบัญชาก็ตาม มันแล้วก็เป็นในลักษณะของ ถ้าเกิดคุณอยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะคุณก็ ทำให้เจ้านายเนี่ยปวดหัวได้เหมือนกันแต่ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พิจารณาคุณอยู่อะไรประมาณนี้คือทำให้เขาปวดหัวได้แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เมื่อมีปัญหาอย่างเงี้ยเหมือนมีข้อโต้แย้งหรือมีปัญหาในระบบการทำงานเนี่ย เงื่อนไขของคุณ นะคำพูดของคุณ การทำงานของคุณนะคะแยบยลเฉลียวฉลาดของคุณสามารถที่ทำให้เจ้านาย นะคะอาจจะอารมณ์อร่วย นะคะอาจจะมีการพูดจาหรือว่า ข้อตกลงใหม่ เหมือนกับกลัวเสียฟอร์มอะไรประมาณนี้ถ้าสำหรับผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะแต่ถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาคุณก็ อาจจะดูไม่ออก ไอ้ลูกน้องคนนี้มันเป็นยังไง ทั้งที่เขาก็มีความเครียดอยู่เหมือนกัน นะ ประมาณนั้นนะคะแต่ก็นะคะสามารถที่จะพูดคุยกันเจรจาตกลงถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยนะแต่ก็ยังดึงไว้อยู่ยังดึงงานนั้นไว้อยู่นะคะยังมีการที่จะ ไม่ได้ปล่อยตรงจุดนั้น ไม่ได้ปล่อยงานตรงนั้นไปไม่รู้จะเข้าใจเปล่านะคะไม่ ได้ปล่อยงาน ตรงนั้นไปก็เหมือนกับการประมูลงานหรือผู้รับเหมาหรืออะไรที่มีเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยคุณทำเหมือนไม่สนใจงานน่ะ เหมือนไม่เอาอ่ะเหมือนไม่อยากได้งานนี้แต่จริงๆแล้วคุณต้องการอยู่อะไรประมาณนี้คุณจะ วางแผนแยบยลน่ะแหวกแนวอ่ะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย ไม่รู้ทิศทางของคุณแต่จริงๆคุณก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยกับการตัดสินใจ ต้องพยายามสื่อสารกันให้เข้าอกเข้าใจกัน ปัญหานี้มีโอกาสผ่านพ้นไปนะคะสำหรับเรื่องงาน จะยาวหน่อยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเงินเงินก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน นะคะ เงินก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะคะกับการเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยกับฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยตอนนี้มันคาดคั้นไปนะ นั้นก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ นะเพราะนั้นเราต้องเข้าไปคุยในลักษณะของผ่อนปรนนะคะ มีโอกาสที่จะดีเพราะว่า เขาไม่มีโอกาสสมมุติว่าคุณเป็นคนในลักษณะของให้หยิบยืมไปเนี่ย นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทวงคืนเขาได้ตอนนี้มันไม่มีอ่ะเป็นอย่างนั้นหรือคุณเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคิดไม่ออกนะเจ้าหนี้หรือถ้าคุณเป็นลูกหนี้ เจ้าหนี้ก็เครียดกับคุณเหมือนกันเพราะไม่รู้ ว่า คุณจะเอายังไงเพราะว่าคุณจะนิ่งๆ <laughs> คุณจะไม่ได้แสดงความเดือดร้อนอะไรออกมาทั้งสิ้นหรือการไป ติดต่อเรื่องเงินเนี่ยนะก็ ถือว่ายังเหนื่อยอยู่แต่ว่าต้องพยายามนะคะคุณมีโอกาสได้อยู่นะคะคุณจะเหนื่อยหน่อยแค่นั้นนะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะ เรื่องเงินเงินทองทองอีกจะเหน็ดเหนื่อยสู้กัน นะมันเหมือนกับยังมีวิบากกรรมเรื่องเงินยังตัดสินใจไม่ได้เรื่องเงินนี่ยังเครียดอยู่กับฝ่ายตรงกันข้ามในลักษณะที่ ไปทวงไงเขาไม่ยังไม่ได้อ่ะนะหรือคุณเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ก็เครียดกับคุณเพราะคุณเฉยๆอ่ะนะ หรือคุณเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็เฉยๆเขาไม่มีให้คุณน่ะแต่พลังเขาอ่อน แต่ว่าเขาสามารถที่จะ คุยกับคุณได้ในลักษณะที่เขามีเงื่อนไขที่จะ ข้อตกลงร่วมกันหรือเงื่อนไขของคุณที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย เขาอาจจะยัง ไม่เข้าใจหรือยังรับไม่ได้กับเงื่อนไขเพราะนั้นนะคุยกันนะคะ มันสามารถที่จะตกลงกันได้คุยกันไป นะคะ คุยกันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยแค่นั้นนะคุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะกับการตัดสินใจครั้งนี้เพราะมันพูดคุยกันรู้สึกหลายรอบมันไม่เข้าใจกัน นะคะพูดไปช่วงนี้ก็ นะคะยังไม่มีผลอะไรดีเพราะนั้นคุณก็เฉยๆดีกว่านะคะเพราะว่าพูดไปก็เหนื่อยเพราะ เขาแย่นะพูดยังไงก็มีทางจะได้ตอนนี้ก็ไม่มีทางเหมือนกันตรงกันข้ามกับคุณเหมือนกัน แต่คุณก็สบายๆนะอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้ว นะคะแต่ก็มีโอกาสนะรอสักระยะหนึ่งนะมีโอกาสถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสดีขึ้นอยู่นะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตามนะคะ หรือการติดต่อเรื่องเงินก็ตามนะคะมีโอกาสได้แต่ต้องเหนื่อยหน่อยการไปเจรจาตกลงเนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาของความรักนะปัญหาของความรักรู้สึกว่ามันจะเป็นในลักษณะของ ปัญหาการเดินทางปัญหาการเดินทางของคนรักหรือการไม่เข้าใจกัน นะคะ ในการที่จะ พูดคุยกันในเรื่องของ ข้อตกลงของคุณ หรือข้อตกลงของเขาที่มันแหวกแนว <laughs> นี่เงื่อนไขต่างๆนะปัญหาอยู่ตรงนี้ นะกับการเดินทางบ่อยๆนะคะหรือปัญหาครอบครัวหรือเงื่อนไขการรับผิดชอบครอบครัวไปดูนะคะเจาะรายละเอียดสำหรับ ดวงข้อ2ข้อ3นะคะอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับท่านสมาชิกนะที่ยังไม่เช็ค นะคะหรือยังไม่ทราบก็ถามมานะคะ ปัญหาที่มันเป็นเงื่อนไขกันนี่แหละไม่แน่ใจตัวเองลุกๆนั่งๆจะเอายังไงจะอยู่หรือจะไปนี่แหละการตัดสินใจที่เหน็ดเหนื่อย นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ เงื่อนไขข้อตกลงเกี่ยวกับการเดินทาง เงื่อนไขข้อตกลงกับคนรักที่มีต่อกัน นะคะ นะคุณทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ นะคะจริงๆแล้วคุณก็ร้อนรุ่มเหมือนกัน แต่คนรักนี่เครียดหนักเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรยศหักหลังหรือเรื่อง ความรักปันใจเนี่ยบางที ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังเป็นคาราคาซังกันอยู่นะคะ คุยกันยังไม่เข้าใจนะปัญหานี้มันยังต้องยืดเยื้อไปอีก นะมันยังยืดเยื้อกันอีกนะในช่วงนี้ นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆพูดกันให้เข้าใจตกลงกันให้ดี เงื่อนไขอะไรที่มันแหวกแนวมากเงื่อนไขอะไรที่ยังรับไม่ได้ ก็ ผ่อนลงนะ จริงๆคุณก็นะไม่เหมือนกับว่า เป็นคนที่ชอบให้อภัยอยู่อะเหมือนกับทำเฉยไม่สนใจแต่จริงๆแล้วคุณก็ นะคะก็มีเรื่องทำให้คุณต้อง ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน นะ คือเป็นทุกข์อยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณจะวางตัวแบบ ก่อนหน้าก็เจ็บปวดมากเลยนะในเรื่องของความรักชาวกุมเนี่ยนะเจ็บปวดหัวใจ บางท่านถึงขั้นอกหักแต่ตอนนี้มีโอกาสดีขึ้นนะมีโอกาสที่จะเจรจามีโอกาสที่ตกลงกัน นะพูดจากันนะใช้สติปัญญานะคะใช้ความเฉลียวฉลาดของชาว กุมนี่แหละพูดคุยกับคนรักนะคะคิดดีนะ คิดในแง่บวกอยู่เรื่อยนะชาวกุมบางทีก็ทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนกันกับการมองในแง่บวกของตัวเองนี่นะ พูดดีกับคนรัก ยังไงก็ยังเกิดปัญหาอยู่แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะตกลงกันนะคะ ที่จะเข้าอกเข้าใจกันอยู่นะคะถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยกับการที่จะตัดสินใจแต่มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะกับบางท่านอาจจะเกี่ยวกับการรับผิดชอบครอบครัวการเดินทางหรือการเงื่อนไขของการเดินทางบางท่านอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะกับคนรักนะคะก็มีโอกาสที่จะยังมีโอกาสที่จะจุนเจือกันมีโอกาสอยู่ ตกลงเรื่องครอบครัวประสบความสำเร็จอยู่แต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ในความคิดของชาวกุมกับช่วงนี้มันก็ทำให้เขาเครียดไม่น้อยเลยนะคะแต่ถือว่ามีโอกาสที่จะดีอยู่นะคะ สำหรับปัญหาความรักไปดูรายละเอียดเองนะคะอยู่ในลิงก์ข้างล่างเนี่ย อันนี้มันพูดปัญหาโดยเฉพาะนะ เครียดหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ นะคะ แต่ก็ถือว่านะ มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะตกลงกัน ถึงแม้ว่าจะโลเลหน่อยลุกๆนั่งๆเอาไงดีจะอยู่หรือจะไปจะตัดสินใจยังไง ก็มีโอกาสดีผ่านอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ อันนี้มาดูการติดต่อกับหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนหน่วยงานทบวงกระทรวงกรม วีซ่าหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับ เอกสารทางด้านราชการก็ตาม นะคะ คุณเหมือนรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยทุกข์ร้อนเท่าไหร่ นะแต่ว่า ถ้าคุณไม่ไปติดตามเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะเขาไม่สนใจคุณนะ เขาไม่สนใจนะถ้าคุณไม่ไปติดตามติดต่อรู้สึกว่าเขาจะ ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่คุณติดต่อไปหรือเงื่อนไขต่างๆที่คุณทำค้างไว้อะนะที่ไม่ได้ติดต่อแต่ถามว่ายังเก็บไว้ไหมก็ยังเก็บไว้อยู่นะคุณต้องเข้าไปแล้วต้องเข้าไปพูดเจรจาแล้ว ไอ้ความไม่มั่นใจปัญหาของคุณก็คือปัญหาของความขัดแย้งก็คือ ไม่รู้จะเอาไงกันแน่ ไม่รู้จะเดินเรื่องต่อหรือว่าจะจบ เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงนะคะคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเดินเรื่องต่อหรือไม่นะแต่ถ้าคุณเข้าไป นะคะ นะคะเขาก็จัดการให้นะคะจัดการให้ทำให้ นะคะ เดินเรื่องให้ต่อหรือ สานต่อถึงแม้ว่าคุณต้องเหนื่อยหน่อยกับการที่ต้องไปเจรจาแต่ถ้าคุณอย่านิ่งนะคะคุณอย่านิ่ง เขาไม่ได้สนใจคุณนะ พลังของเขา ก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นพลังที่น้อยกว่าคุณก็คืออ่อนกว่าก็จริงพลังที่แบบ ยังไงก็สู้พลังของคุณไม่ได้แต่ เป็นพลังที่แบบนิ่งเฉยอะนะคุณต้องไปติดต่อมีโอกาสจะสำเร็จนะคะสำหรับปัญหาของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆก็ตามที่คุณไปติดต่อหน่วยงานอะไรก็ตามนะคุณไปติดต่อคุณมีโอกาสจะได้ แต่ต้องพูดจานะใช้ความเฉลียวฉลาดของคุณนั่นแหละเพราะชาวกุมเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะคะพูดจาดีแต่งตัวดีโอ้โหใครเห็นชาวกุมเนี่ยแต่งตัวดีมากๆเลยนะพูดดีไพเราะนั่นแหละชาวกุมล่ะ นะเขาก็ยังยินดีอยู่ที่จะจัดการให้นะคะขอให้ ไอ้เงื่อนไขของคุณหรือความคิดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ย นะคะอันนี้สรุปความคิดที่แหวกของคุณหรือเงื่อนไขต่างๆของคุณนะคะ ทำให้เขาปวดหัวได้นี่แหละปัญหาแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือแก้ไขก็คือ เข้าไปพูดเจรจาตกลง นะคะทุกอย่างยังไม่ได้จบสิ้นทุกอย่างมีโอกาสจะสานต่อนะมันเพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงของ คาราคาซัง เหมือนจะไปหรือไม่ไปเหมือนจะจบไม่จบอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับปัญหาของชาวกุมภ์นะคะโอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะชาวกุมภ์ สำหรับหัวข้อที่4ปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ